ทำไมชาวยุโรปถึงบอกว่าพริกไทยตรังเนี่ยดีที่สุดในโลก เพราะพริกไทยตรังเนี่ยมันมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความอโรมา ความรสชาติ มี dimension มีมิติของรสชาติที่ซับซ้อน แล้วก็ทอดยาว
คุณทรายทำไมต้องเป็นพริกไทยตรังแนะนำหน่อย
ให้เล่าประวัติศาสตร์ก็ต้องย้อนกลับไปนานเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายอยุธยาเมื่อ สองร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ยจังหวัดตรังเนี่ยส่งออกพริกไทยดำเยอะมาก ทั้งจังหวัดตรังทั้งเมืองตรังมีแต่พริกไทย แล้วก็ชาวยุโรปเนี่ยก็ให้การยอมรับว่าพริกไทยตรังเนี่ยเป็นพริกไทยที่ดีที่สุดในโลก ราคาตอนนั้นของเราสูงมาก คือสูงกว่าทองคำบาทหนึ่งซะอีก กลายเป็นว่าเขาเลยเรียกกันว่ามันเป็น black gold พริกไทยตรังปัจจุบันก็คือแบ่งแยกย่อยออกมาได้เป็น สาม ชนิด หนึ่งก็คือพริกไทยดำก็จะมีความเข้มข้นเผ็ดร้อนชัดเจน กลิ่นเครื่องเทศชัดเจน มีความเผ็ดดับคาวได้ดีเหมาะกับอาหารคาวทั่วๆไป แล้วก็ถัดมาคือพริกไทยขาวก็จะเหมาะกับอาหารที่เราไม่ต้องการให้เกิดสีหรืออาหารไทยอาหารจีนเบสสามเกลอต่างๆ สุดท้ายคือพริกไทยแดง พริกไทยแดงถ้าตอนนี้ในประเทศไทยก็น่าจะเป็นที่ตรังที่แรกที่เริ่มทำ ตัวนี้มันจะมีความ floral มีความ fruity แล้วก็มีความหวานแทรกไป แล้วก็ความเผ็ดจะเป็นเผ็ดแบบไต่ระดับ แล้วก็ทอดยาว
ถ้าจะหมักสเต็กจริงๆควรจะเป็นพริกไทยอะไรที่ทำให้ดับกลิ่นสาบของเนื้อพวกนี้ได้คะ
ในส่วนของสเต็กจริงๆทรายแนะนำเป็นพริกไทยสามสีที่ blend ด้วยกัน เพราะว่าแต่ละสีจะออกฤทธิ์ในช่วงเวลาที่ต่างกัน โดยตัวพริกไทยดำเนี่ยจะดับคาวก่อน แล้วก็ตัวความเผ็ดแล้วก็ความหอมจะมาอันดับแรก ไล่มาเป็นพริกไทยขาวที่จะให้กลิ่นที่มีความแบบ nutty ออกมา สุดท้ายคือพริกไทยแดง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพริกไทยแดงมันค่อยๆไต่ระดับนับหนึ่งถึงสิบไปความเผ็ดจะค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็มิติมันจะแตกต่างเลยตรงนี้
หมายความว่ามีทำแบบที่มันผสมมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ก็สะดวกกับการ
นำไปใช้ได้เลย
คนนำไปใช้ได้เลย
ปัจจุบันเนี่ยถามว่ามีมานานไหม มันเพิ่งกลับมาอนุรักษ์ในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาเองค่ะ หลังจากที่ประวัติศาสตร์มันหายไปตั้งร้อยกว่าปี อย่างแบรนด์ของทรายเกิดมาไม่นาน เราเพิ่งทำมาประมาณปีกว่าๆเองค่ะ
ได้ผลตอบรับดีไหมคะ
ผลตอบรับดีค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มเชฟมิชลินต่างๆที่เป็นลูกค้าหลักของเราเลย เพราะว่าเชฟกลุ่มนี้เขาจะมองหาวัตถุดิบที่มี character เฉพาะตัว มีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือวัตถุดิบจากชุมชนค่ะ